จากผลพวงของปัญหาสงคราม ความไม่สงบของประเทศ ที่ส่งผลต่อความยากจน การดำรงชีพที่ไม่ปลอดภัย และขาดความมั่นคงในชีวิต
นั่นแหละมัมเนี่ย
啊，别去，
นั่นสิ
别走嘿，
พี่โยเฮอ๋อ
卡不要背，
ข้าละเพล
背的真的，
อ๋อข้าตัวพัว
哎，卡到我，
อ๋อไม่นั่นตัวละเพล
啊，生活费哟。
也不会，我才不没哦，那我比较嘛低，也不方便嘛低，为啥子我嘛我呀？也嘛那嘛不。
พื้นแผ่นดินไทยจึงเป็นที่รองรับผู้อพยพลี้ภัย เข้ามาอยู่อาศัยทำกินเป็นจำนวนมาก จำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นกลุ่มนี้ เป็นเหตุไปยังปัญหาสำคัญอื่น ๆ ที่รัฐไทยจำเป็นต้องแบกรับ และนับวันปัญหาดังกล่าวได้ขยายวงกว้างออกไปทุกขณะ โดยเฉพาะปัญหาของเด็กไร้สัญชาติที่เกิดและเติบโตขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้
We don't want to go to the third country. We think that, yeah, Thailand is the best place for us because we are the same as the Thai people mainly. We are believe in Theravada Buddhism. But the younger people, we are not very sure because they have been living in Thailand for more than 10 years, and because of the education level in Thailand is higher than in Burma. So if they return, they have no future.